สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระพยอมเห็นแล้วต้องเตือนจีจี้โชว์รวยบวชร้อยล้านส่วนสิ้นเชิงคำสอนพระพุทธเจ้าสืบเนื่องจากกรณีที่โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจในการจัดการอุปสมบทของนายธีรชัยคงทองหรือจีจี้ปีโป้เจ้าของร้านทองศิวาลัยที่มีเอกลักษณ์การพูดเร็วคล่องแคล่วจนเคยมีปัญหากรณีไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กหลอกขายทองน้ำหนักไม่ตรงโดยมีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีหลายรายโดยในงานบวชของนายธีรชัยนั้นถูกจัดขึ้นในพื้นที่นิคมกือรองอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทั้งนี้ยังมีการทำคลิป Presentation สุดอลังการ โปรดักชั่นใหญ่ระดับมืออาชีพ ในงานมีการจัดพิธีสุดอลังการ ไม่เหมือนกับงานบวชทั่วไป ทั้งพิธีปลงผม เครื่องแต่งกายของนาคที่มีการใส่คล้ายมงกุฎ และการแห่นาคโดยนั่งบนเกี้ยว จัดเวทีใหญ่ในห้องจัดเลี้ยงพบประชาชน ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเหมาะสมหรือไม่ล่าสุดพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าการใช้งบประมาณถึงร้อยล้านบาทเวอร์เกินไปซึ่งสวนทางกับพระพุทธเจ้าและพระพุทธสาวกออกบวชรวมถึงสวนทางคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ระบุว่าต้องมักน้อยสัมมาทะสันโดษเรียบง่ายไม่อลังการซึ่งแบบนี้บวชด้วยอัตราเพราะการบวชต้องลดตนลงเราซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาต้องทำตามบ้างอย่างไรก็ตามขอเตือนผู้ที่จะบวชว่ามาเห็นงานนี้แล้วอย่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างซึ่งใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องขายที่ขายนามาจัดงานท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ